One, two, three. วิ่งน่ากินพี่น้องต้มปลาคอ ถีชีวิตชาวบ้านนี่ดีพี่น้องโอ้ตัวงามคุณน่ะสวยๆเลยพี่น้องเอาตัวมันงั้นเลยวะไปไป ห่วย ตัวงี้ต้มใส่ไข่มดแดงอย่าบอกอยู่พี่น้องเลย สวัสดีครับผมพ่อกับสุริโยภูธรอีสานอินดี้นะพี่น้องเนาะมื้อนี้มา ตึกแหปลาคอพี่น้อง มื้อนี้สิต้มปลาคอใส่มดแดงโอ้ย แซ่บอีหลีนะครับ นี่เป็นวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาแหละพี่น้องเอ้ยอยู่จั่งซี้แหละครับผม โอ้มื้อนี้อยู่กับเชฟพี่น้อง ครับแบบอีสานบ้านเฮาพี่น้อง มื้อนี้ต้มส้มปลาคอพี่น้องไปตื้อมาจากสารนี่นะครับผม
ไปของเขาแล้ว
นะครับสิมาต้มส้มปลาคอใส่มดแดงพี่น้อง มื้อนี้อยู่กับเชฟครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮาพี่น้อง บ่ต้องห่วงครับผมบรรยากาศดีบ่ครับ ฝุ่นเถียงหน้า ตอนนี้ข้างหมอยก่อนพี่น้อง
มันจะเป็นแรง ปิดไป
ต้มสองตัวเลยเดี๋ยวนี้
ไว้สองแล้ว
ว้าวต้มหลายแต่กินมื้อแลงติ
ด้วยสดเกี่ยมไปน้ำเลย
โอ้ตัวงามคุณนะสวยๆเลยพี่น้อง โอ้ยตึกเดียวหันดินี่ โอ้งามครับ
กินแต่ของส
ต้มส้มปลาคอ
ด
ใส่หมดแดงพี่น้อง โอ้หัวเกล็ดปลาพี่น้อง เนี่ยคุณโอ้ยงามเลย สดๆจากหนองเลยพี่น้อง
นี่แหละครับ
โอ้ไข่ไหมพี่น้อง โอ้ยสุดยอดเลยว่ะ เอาครับผม
โอ้ย
เอาครับผมวันนี้ไปเอาไข่มดแดง เป็ดมดแดงเฮ็ดไม้พร้อมสินี่
ไม้ไว้ตัว
เต้
นี่
โอ้ มดแดงสดๆจากต้นเลยพี่น้อง โอ้นะ มีไข่หมดเหรอครับเงอเอาแต่ตัวมันนี่เต้
เอื ยมี เดี๋ยวไปเห็นแล้วแม่
โอ้ยวิถีชีวิตชาวบ้านนี่ดีพี่น้อง อีสานบ้านเฮาอู้ห้างกันแตกหรอ มันบ่กัดติเดี๋ยวนี้
ข้าว
โอ
อ้าวนี่ได้มาแล้วผล้ผลิต
นี่
เป็นไหนครับพี่
โอ้ยสุดยอดดีพี่น้อง
ตึกไปครับมาใส่หมอ
โอ้หมดแดงหมดแดงสดๆเลยพี่น้อง ต้มส้มปลาคนน่ะ พ่อบ่เหรอครับท่านนี่
ว่าสิ
พ่อสิ มาหมักแต่ไข่ปลา
เป็นจังไดที่ พี่น้อง รอสักครู่เดี๋ยวไปนี่
เอาสักครู่พี่น้อง
ทำไมหมอพริก เติมเครื่องแล้ว นี่พริก เห็นลูกดวนนี่ต้องจี้ซะก่อน นั่น นี่นะจี้ก็โคตรแม่
นี่โอ้เกี่ยวโคตร
เออว่าไหนด้วยวะนี่ไม่เอา
ปลาสุดยอดเลยวะโอ้เนื้อเปื่อยพอดีเลยวะ
พูดนะ
คุณน่ะ
เอ้ยเดี๋ยวกันเด้อ
ปรุงเรียบร้อยทีนี่
เรียบร้อยแล้ว
นี่เนาะ
โอ้ฮอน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 
ฮ้อนนะ สมว่ะ
โอ้
โอ้คักบ่นี่สุกเรียบร้อยเปียไปแล้วตอนปลา ปรุงรส น้อยซิมดูตัววะ แอะว่าซั่นว่า
มันจะได้
โอ้ย
เป็นจังไดบัดนี้เบิ่งพี่น้อง
เขาเจ้าเขามันเหลืออยู่ในเขาให้
ยอดเลย
โอ้ยเขาอยู่เครื่องหมออยู่เดี๋ยวเขาเรียนไปเอา
บ่นี่เขากินหมดซื้อเขากินอะไร
ปลา โอ้ยไข่ไหม
เนี่ยมันแดง
เอ้ยเบิ่งเอาพี่น้องลูกโดดลูกโดดลูกโดด
ตัว
มาเพิ่นเด้อ
มา ฮะ เห็นบ่ มาที่ไหนมา
เบิ่งสวมใครดู
ส่วนน่ะไข่
เบิ่งได้เปียงร้อยน้ำ เอาลองแรง
อุ้ยน่ากินพี่น้องต้มปลาคอ ตำบักหุ่ง
อันนี้ผัดเจ็ด
คุณน่ะไข่
อันนั้นผัดเจ็ดจมูกเอ็นเจ็ดจมูก
ผัดเจ็ดกี่โมง
ผัดเจ็ดจมูก มือขึ้นออกมาไต่
สามบ้านเฮาไงพี่น้องสุดยอดอีหลี
ได้กินดอกหมกเจ็ดเอ๋เอาไปบ่ได้หมกสมตอน
เด้